ช่วงนี้หน้าหนาวแมลงศัตรูพืชเข้าทำลายพืชของทุกท่านนะครับ บางท่านฉีดยาแมลงแต่กลับเจอปัญหาไม่ได้ผลแมลงดื้อยา หลายท่านผสมสารจับใบเพราะคิดว่าจะช่วยเกาะติดแพร่กระจาย ขอบอกตรงนี้นะครับว่ามันผิด หยุดเลยครับ อย่าหลงผิดใช้สารจับใบกับแมลง สารจับใบต้องใช้กับใบ เพราะบนใบพืชมีเกราะป้องกันคือลิกนิน ส่วนแมลงมีไคตินเป็นเกราะป้องกันซึ่งต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มีโปรแรงๆกำจัดแมลงมาอีกครับ BioX ฝาแดงใช้กับแมลง โดยเฉพาะสามารถเกาะติดตัวแมลงได้ดี แพร่กระจายไปจุดต่างๆ ที่แมลงหลบซ่อน และมีฤทธิ์ในการคุมไข่ ป้องกันไม่ให้ไข่ฟักตัวเป็นปัญหาต่อไป ยังผสมไคโตซานสายสั้น ช่วยสร้างภูมิให้กับพืชต้านทานแมลงและเชื้อรา ผสมซิลิคอนช่วยให้ผนังเซลล์พืชแข็งแรง ปกติ 1 ลิตร 890 บาท ซื้อวันนี้เหลือเพียง 390 บาท ซื้อ 1 ลิตร แถม 1 ลิตร ซื้อ 2 ลิตร แถม 2 ลิตร ส่งฟรีไม่บวกเพิ่ม โปรนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ และหลายท่านที่ยังใช้สารจับใบอยู่ บางคนสงสัยว่าสารจับใบที่คุณใช้มีแอลกอฮอล์ผสมหรือไม่ เรามีท้ายคลิปให้ดูเลยครับนำสารจับใบที่คุณใช้อยู่ผสมน้ำคนคนคนให้เข้ากัน จากนั้นนะครับลองสังเกตดูถ้าน้ำขุ่นแปลว่ามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ แล้วมาดูของตัว BioX ฝาแดงครับ เทเลยครับ คนคนคนน้ำใสแบบนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่เข้าไปทำร้ายฤทธิ์ยาที่ใช้ร่วมแน่นอนครับ